ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เจอกันอีกแล้วเด้ออาจารย์สมหวังปู่ 8ศอกกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับพ่อพี่น้อง โอ้อาจารย์สมหวังกะขอขอบบุญขอบคุณ FC ญาติธรรมสุขุสุคนเด้อพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นวิวที่อาจารย์กำลังเฮ็ดกำลังก่อกำลังสร้างขอเป็นสะพานบุญให้กับพ่อพี่น้อง ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวังปู่ 8ศอกครับพ่อพี่น้อง เอา มื้อนี้อาจารย์ก็ เฮ็ดห้องน้ำให้หลวงพ่อเพราะว่าปู่ 8ศอกเพิ่นมาบอกหลวงพ่อ งวดที่ผ่านมา โบกนี่ก็คือ4โบกมันก็เป็น04ครับพี่น้อง สิ่งมหัศจรรย์ก็คือรถอาจารย์สมหวังจอดไว้ถอยไปถอยมากท3104สละพ่อแม่พี่น้อง เอาครับให้เบิ่งวิวและเบิ่งบรรยากาศเด้อ ต่องวดแล้วเด้อพ่อพี่น้องต่องวดแล้วนะครับเมื่อคืนอาจารย์ก็ฝันดีครับพ่อพี่น้องฝันดี ฝันเมื่อคืนนี่ อาจารย์ก็สิเล่าความฝันให้นิดนึงครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ฝันว่า เด็กน้อยผู้หญิงโอ้ยมากราบไปกราบปู่นะลูกแต่ว่าแม่ก็คือเป็นคู่เด้อ ให้แปลเอาเด้อนะครับเรียกหลายมือครับเรียกหลายมือ นะครับเด็กน้อยมากเด็กน้อยผู้หญิงมากราบอาจารย์เด้อพ่อพี่น้อง เอาอันนี้เป็นกุฏิที่ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว ยังสร้างบ่ทันแล้ว อาจารย์สมหวังก็สิเอาบุญเอาโชคให้กับพ่อพี่น้องได้มาสร้างร่วมกันได้มาเฮ็ดร่วมกันเด้อ ครับสร้างกุฏิก็บ่ทันแล้วห้องน้ำก็บ่ทันมีปัจจัยก็ยังขาดอยู่เด้อพ่อพี่น้องเอาผู้ใดโชคดีกับอาจารย์สมหวังปู่ 8ศอก งวดที่ผ่านมาวันที่16เมื่อกี้นี่ อยากร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวังกะ เชิญได้นะครับเด้อสิได้เฮ็ดได้สร้าง นะครับต่อไปเพิ่นก็สิได้เฮาอีกนะครับคันเฮาบ่เฮ็ดให้เทวดาเทวดาก็บ่ให้เฮา นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับเด้อห้องน้ำก็เฮ็ดไว้2ห้อง เฮ็ดไว้ก็คือให้ครูบาอาจารย์ห้องหนึ่ง นะครับ ให้ญาติธรรมมาหาเพิ่นอีกห้องหนึ่งครับ อันนี้คุณพ่อครับคุณพ่อนี่เพิ่นทุ่มเทถึงกายถึงใจนะครับเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำนะครับ ให้นะครับ สวัสดีครับพ่อเป็นจังไดครับพ่อเป็นจังได
สวัสดีก็ได้งวดที่บังนี่ละอันได้04กับอัน331ทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ้คัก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 
อัน เทวดาเพิ่นให้คันมาเฮ็ดงานก็ได้โลดเด้ล่ะ
โอ้
เมื่อคืนนี่ก็ได้อีกแหม
โอ้ คือคักแท้อีพ่อ โทษ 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 โทษ
เลขฮานอยฮานี่สิได้อีก
แหม ปาดโทษ
09 แล้วได้อีกแหม
โอ้ย 09 ก็ได้แม่นบ่ ฮานอยก็ยังถืก
ฮานอยก็ได้อีก
ปาดที่โทษ โอ้โห
โอ้ย จะแม่นปู่เพิ่นสิใจกระสร้าง
นั่นแหละครับ
ให้เด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเด้อนี่
เอา
กำลังสิเริ่มเฮ็ดกันก่อสร้าง
เป็นบุญเป็นกุศลแท้ๆ เนาะ
ก่อสร้างกุฏิก็ยังบ่ทันแล้ว ห้องน้ำก็บ่ทันแล้ว จักอันนี้จังว่าเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ ได้น้ำปูน้ำยา ได้น้ำ
โอ้ย คัก
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บ่นี่ เพิ่นสิให้สิสร้างสิแปลงให้มาซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะ บอกพ่อแม่พี่น้องเฮา
มาพี่น้องเอ้ย
โชคดี ฝันต่อไปพ่อ ฝันต่อไปงวดนี้ ฝันต่อไป
ฝันดีแล้ว ฝันดีแล้ว
คือได้ยินข่าวอาจารย์สมหวังฝันดี เอาบอกพ่อพี่น้องเขาเนี่ยหน่อยว่าต่องวดเลยดินี่
ฝันดี
ปู่ 8 ศอกเขาเริ่มมาอีกเลยดิ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เพิ่นเริ่มให้แล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย มาสร้างมาแปลงซอยกันเด้อ ถืก ฮานอยก็เอาแล้ว เมื่อคืนนี่เอาไปแล้ว
โอ้ย คักๆๆๆ
09 เอาไปกินแล้ว
โอ้โห
เลขใหญ่ก็ทั้งล่างทั้งบน
โทษโทษ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา
31 กับ 04 โอ้ย ได้ก็สวยๆ เลย
โอ้ คักๆ
ได้งามๆ เลย เงินเทวดาเพิ่นอยากให้เฮาสร้างเฮาแปลง
เห็นบ่ เห็นบ่
นี่มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาสร้างซอยกัน มาเฮ็ด มา
เป็นบุญ เป็นบุญ เป็นกุศลอีหลีเด้
เฮียงเหลียงเหลี่ยมของปู่ 8 ศอกเฮา จะเป็นเพิ่นอยากสร้าง จะเป็นเพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ด เฮาสร้าง เฮาแปลงให้
เป็นอานิสงส์ผลบุญเนาะพ่อเนาะ
พากันมาซอยกันเด้อ คนละไม้ละมือเด้อ พี่น้องเอ้ย
ฝากบุญฝากกุศลกับญาติธรรมเฮา กับเอฟซีเฮา ผู้ที่เขาร่วมบุญร่วมกุศลครับ เอาพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ นี่แหละครับ ตรงนี้ก็สิได้เฮ็ดให้โยมเพิ่น ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาเพิ่นเด้อครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวังก็เอาบุญเอากุศลให้เด้อ เป็นสะพานบุญ หวยอาจารย์ก็ซื้อบ่ได้เด้อ เพียงแต่เป็นสะพานบุญให้กับพ่อพี่น้องเอฟซี แต่ว่าอาจารย์ก็ฝันว่าเด็กน้อยมากราบครับ มากราบอาจารย์ แม่ก็เป็นครู คันสิตีนี่ก็ คันตีอาจารย์ก็ตี 14 1415 พ่อพี่น้อง คันตีคือ 1415 นะครับ 1415 นะครับ พ่อพี่น้องที่อาจารย์ตีไว้นะ ก็ลองไปวิเคราะห์ อีกอย่างหนึ่งก็ 05 นะครับ 50 อ้าว ตีไว้เด้อพ่อพี่น้อง 1415 ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณา ย่านเบิ่งกับ 34 เด้อพ่อพี่น้อง ให้เป็นบุญเป็นกุศลเฮา เพราะว่าตอนนี้กำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับ อาจารย์ก็เอาบุญให้นี่ละ อาจารย์เอาบุญให้เด้อครับ เอาครับ โอ้โถโถโถเอาอันนี้บัดนี้ไปพี่น้อง เล่าพิการดิครับ เรามาได้หญ้าเสียหญ้าซอยหลวงตาเฮาอยู่ที่วัดโอ้เป็นไดคุณพ่อเป็นได โอ้สุดยอดครับสุดยอดนะเว้าก็บ่ได้เดินก็บ่คล่อง แต่ว่าเหตุงานสุดยอดเด้อพ่อพี่น้องเล่าเหตุงานสุดยอดอีหลีเบิ่งพุ่นล่ะพ่อพี่น้อง เบิ่งเล่ายางครับเล่าสิไปเหตุงาน โอ้บ่ธรรมดาพ่อพี่น้องเอ้ยวัดนี้เป็น เริ่มต้นสร้าง เริ่มบุญเริ่มบารมีอาจารย์เขามาอยู่นี่ก็ว่ามัน ทุกงวดตั้งแต่90มา79มาอีกนะครับแล้วก็ มาอีกก็90 60พ่อพี่น้อง แล้วก็ ไอ้42อีกพ่อพี่น้องงวดนี้เนี่ยทั้งบนทั้งล่างนะครับ3104พุ่นแล้วครับทั้งบนทั้งล่างไว้พี่น้องเอ้ย เอาบุญเอากุศลนำกันเด้อ กราบนมัสการครับหลวงตาเป็นจังไดน้อเห็นว่ากำลังสร้างกำลังแปลงครับ
แล้วก็มีญาติธรรมพระเจ้ามาพักอยู่นี่นำเด้
ครับผม
พระเจ้าสิมาเฮ็ดห้องน้ำมาท่าน
ครับผม
พระเจ้าโชคดีไหม
ครับผมโอ้ดีเนาะหลวงตา
ทางกรุงเทพก็มาไหม
ครับผมโอ้
เฒ่าแก่แก๊สผู้นี้มานี่
โอ้เฒ่าแก่แก๊สบ่มาครับมาอุปถากอยู่นี่
มาเป็นเดือนแล้วนี่
โอ้คือคักแท้คือได้ยินข่าวว่า ทั้ง โชคดีทั้งบนทั้งล่างทั้งห้าหนอกห้าน้อยเถอะวะครับ
โอ้ย บริวารพญานาคเพิ่นมาซอยนี่
โอ้ดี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 
มาแล่นเข้าท้องรถ
ครับ
อันผู้แปดศอกนี่ล่ะ
ครับผม
โอ้ยมันสิมีหยังมีแต่โศกเลยวะ
เด้กอท่อยังล่ะครับ
มันบ่จักก็ท้อแล้วมันฮู้จักแต่โตมันนั่นแหล้ว
เด้กอทอ3104
แม่น
ออกทั้งบนทั้งล่างนี่ว่างั้น
ทั้งบนทั้งล่างก็ยังวะ
ครับงวดนี้ก็สิบ่ไปไสเด้ครับ
เพราะว่าอันเพิ่นสร้างอัน ที่แรกอะสร้างกุฏนี่ละนี่หลังนี่ละ
ครับผม
เสาสี่ต้น มาก็มาว่าผู้ใดมายกมาหยังสิโชคดี
ครับผม
พระเจ้าก็ฟ้าวมาเฮ็ดดิ
ครับผม
เอาขึ้นสองต้นเลยบ่ได้พอสี่ต้นแม่ที่แรกเอาว่าลุงเสาเอกเสาโทกันสิโชคดีว่าซั่น
เออ เออเออ
เสามันมีสี่ต้น
เออ
มันก็มาออกกัน42อันดิ
เออเออโอ้คัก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 เนาะ
โอ้มันก็หน่าเงือดอยู่ดิ พระเจ้าก็ได้
เออ
รวยไปตามๆกันจังมาเผาวัดอยู่นี่น้ำกันนี่ล่ะ
ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ ครับผมเออ
ก็สิมาเนี่ยก็หลวงตาก็บ่ได้อยู่วัดนี้เด้
เออ
อยู่วัดอันสกลบ่ได้วัดป่าสทธาธรรมบ่ได้
เออเออ
ลงทะเบียนลงหยังอยู่พุ่นหมดลงใบสิทธิไปอยู่พุ่นแต่ว่าเพิ่นให้มาอัน
ครับผม อืม อืม
ผ้าป่าสิเข้าสงกรานต์น่ะนะวันที่
อืมอืม
15นั่นน่ะสิไปถวายกะโลง100กว่าโลง
อืม อืมอืม
ก็เลยพากันมาหาปัจจัย ไปเห็นผ้าป่า
อืม
ก็ได้ดังใจนึกอยู่อีหลี
ครับผม
เพิ่นก็เสียเอาน้ำเอาไฟอยู่นี่
เออ
ภูมิเพิ่นน่ะให้มาอยู่นี่เพิ่นเปิดให้มาอยู่ภูมินี่
ครับผม
แล้วว่ามันเกิด
เป็นบุญ
เกิดขึ้นมาอย่าง
เป็นกุศล
บ่คาดคิดว่ามันเกิดพายุได้จังได
ครับผม
ไปรับอันญาติทางน้ำหนาวอันเพชรบูรณ์มา ก็เกิดพายุต้นไม้ทับทางไหม
ครับผม
บาดนี้บางเห็บตกอึ้งห้องนี่
เออ
อ๋อมันเป็นยังไงคือเป็นยังซี่วะนะ
ครับผม
แต่ว่ารถแล่นไปได้สบายขนาดไม่รถทางเจ้าขนออกหมด
ถึงแท้เพิ่นใหญ่มาอยู่นี่เนาะหลวงตา เอ้า ว่างหันว่าอันโบกนี่มันเป็นจังไดก็เว้าเรื่องโบกให้ฟังแหน่นี่
โอ้ โบก เอาสี่โบก
สี่โบก
เออ ท่อนี่เคยบอกให้ลงให้ทันเด้
เออ
แล้วก็เพิ่นพวกญาติธรรมเจ้าก็ดอกบัวเนี่ยมาเฮ็ดนำนี่
ครับผม
เออ กับสามล้อ
ครับผม
เขาเจ้ามาพักอยู่นี่ เขาเจ้าก็ฟ้าวขุดดิ
เออ
ฟ้าวขุดเอาท่อลง
เออ โบก
เพิ่นสี่โบก โชคนะ มีสี่โบก
เออ สี่โบก
เออ เอาลงหลุมเลยมื้อนั้น
โอ้ มันก็ 04 คักเนาะ
โอ้ย มาผู้ใดมาได้โชคหมด
ได้โชคเบิด
เออ มาลงท่อน่ะ
โอ้โห บ่ธรรมดา
ร่วมปัจจัย
วัดป่าเลไลบ่ธรรมดา
ฮะ
ครับ เทวดาให้อีหลี
อีหลี ภูมินี่มีพญานาคเด้
เออ มีพญานาค
มีหมดทุกองค์เลย
เอาจังใดก็กราบนมัสการ
แต่ว่าสิสร้างพระใหญ่ดิ
ครับ หลวงตาเอา
สร้างพระใหญ่อยู่
ครับ สร้างพระใหญ่
เพราะว่าติ เป็นแปลวนาคอยู่นี่
ครับ โอ้ คักๆ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ หลวงตาเนาะ
น้ำบ่มีเด้ ลงบาดาลหมดน้ำ
ครับ
เขาเจ้าไปใส่บาดาลบ่น้ำ
ครับผม เอาแค่นี้นะหลวงตาเด้อ
เขาเจ้าไปสร้างให้แล้วล่ะมื้อนี้
ครับ ครับ กราบนมัสการ
สร้างนี่แล้วก็
ผม หลวงตาเพิ่นบ่
ต่อไปนะ
หลวงตาเพิ่นบ่ได้ให้หวยเด้อครับเด้อ บ่ให้โชคให้ลาภ อันที่เพิ่นมาบอกนี่ก็คือเพิ่นบอกว่าผู้ใดมาเฮ็ดมาทำ เทวดาเพิ่นให้เนาะ ปู่ 8 ศอกเพิ่นให้เนาะ
เองนะ ถ้าเจ้า
ปู่ 8 ศอกให้เนาะ
เจ้าเอง ถ้าเจ้าสิเอาเอง
ครับผมเอา
บ่ได้บอก
นั่นล่ะ เออ ครับพี่น้อง เอาจังใดก็กราบนมัสการหลวงตาเด้อครับ ครับ นี่คือแม่ทัพนะครับเด้อ เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้าง เอาเป็นจังใด เป็นจังใด ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังล่ะนี่
กำลังสิเฮ็ดห้องน้ำเด้นี่แม่
โอ้ เพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำเด้อ
สิสร้างห้องน้ำ
สร้างห้องน้ำ โอ้ เขียนปูนเขียนทรายกันใหญ่เลยบาดนี้
กำลังเฮ็ดสิสร้างห้องน้ำ
เออ โอ้ คือได้ยินข่าวว่ามีโชคมีลาภบ่ มาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นนี่
ก็ถืกโชคถืกลาภ
โอ้ คักๆๆๆๆ โอ้ คักเด้อพ่อพี่น้อง เอา
10 งวดแล้วเด้อนี่
โอ้ จักงวดกว่า
10 งวดแล้ว
10 งวดแล้วอยู่นี่ เออติ พ่อพี่น้อง เอา เออ แตะก่อนก็ชื่อเสียงเนาะ อยู่แถวนี้เนาะ เอาบอกพ่อพี่น้องเฮา ผู้ใดอยากโชคดี
เพิ่นใดอยากโชคดี
เออ ก็แวะเข้ามาเด้อ
แวะเข้ามาเด้อ วัดป่า
เออ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะ ว่าทันได้มีหยังเนาะ เออ
บ่ทันได้มีหยังเด้อพี่น้อง
เออ เอา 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 สาธุ สาธุเด้อ เอา ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคน เออ เด้อพ่อพี่น้อง เอา นี่เพิ่นกำลังก่อกำลังเฮ็ดเด้อ ครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคน ครับ เอาแค่นี้เด้อพ่อพี่น้อง คลิปนี้อาจารย์สมหวังปู่ 8ศอกก็ขอฝากบุญฝากกุศล คันงวดนี้คันคือจังมื้อคืนอาจารย์ก็ฝันว่าเด็กน้อยมากราบอาจารย์เด้อ มากับแม่ คันนั้นก็อาจสิเป็น 1415 นะครับพ่อพี่น้องนะครับ 14 15 16 อยู่นี่ละ เอา ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน ขอให้บุญบารมีรักษา บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมา สาธุโชคดีรวยๆ